สวัสดีค่ะ แม่น้องจูนจากฟอร์จูนโคกนาฟาร์มค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะเนาะแม่น้องจูนพามาเบิ่งกบเข้าไงจ้ะพามาเบิ่งกบที่แม่น้องจูนเลี้ยงไว้และบัดนี้ อ่าซีเอสให้เพิ่นเข้าไงค่ะ เป็นช่วงที่เพิ่นจำศีลแล้วเนาะค่ะเนาะให้มาเบิ่งกันค่ะ ช่วงนี้เป็นเริ่มเข้าฤดูหนาวแล้วค่ะ ที่เลี้ยงมาก็หลายเดือนเติบเนาะค่ะเนาะบัดนี้เอ่อมันเป็นช่วงที่กบเพิ่นบ่กินอาหารแล้วค่ะถึงให้ ถึงให้เพิ่นกับบอกกินค่ะเนาะค่ะอันนี้ก็คือตัวกบที่แม่น้องจูนเลี้ยง อันนี้คือตัวที่เพิ่นออกมา น้ำเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะตัวกบ ใหญ่ค่ะใหญ่เติบ นี่ค่ะ อันนี้คือกบ กบที่แม่น้องจูนเลี้ยงไว้ ใหญ่จ้ะ มีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะค่ะเนาะพี่ อันนี้ก็หลายเดือนแล้วค่ะนี่เพิ่นบอกกินอาหารแล้วเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือที่เพิ่นออกมา มาเพิ่นก็จะออกมาอยู่ในน้ำแหน่แล้วก็เข้าไปลบไปแอบแหน่เนาะค่ะเนาะนี่ ช่วงสามเดือนเนาะค่ะสามเดือนมันก็ สองสามตัวโลเนาะค่ะเนาะ อันนี้มันก็จะประมาณสองตัว นี่น่าจะประมาณเกือบโลแล้วมั้งคะเนาะช่วงนี้มันก็ มันพอบ่ได้กินอาหารเนาะค่ะเนาะน้ำหนักมันก็ลดลงอยู่ด้วยค่ะโตมันสิหดลงกว่าเก่าตะกี้มันใหญ่ ใหญ่หลายพองดพอบ่กินอาหารแล้วรู้สึกว่าโตเพิ่นก็หดลงเนาะค่ะเนาะแต่ก็ยังใหญ่อยู่คือเก่านี่ค่ะใหญ่เต็ม เกินเต็มอุ้งมือแม่น้องจูนเนาะค่ะเนาะ นี่ก็คือโตที่เพิ่นออกมา นี่จ้ะใหญ่ใหญ่อีหลี บุใหญ่ จับแบบซี่ให้เบิ่งก็ได้จ้ะนี่ใหญ่ แค่ขาเพิ่นก็ใหญ่กว่านิ้วโป้แม่น้องจูนแล้วจ้ะนี่ อันนี้โป้มืออันนี้ขากบ นี่เนาะจ้ะเนาะมีแต่ตัวใหญ่ๆ ตัวใหญ่จ้ะใหญ่อีหลี นี่เนาะค่ะเนาะ นี่นะจ๊ะเนาะคือตัวกบ นี่คือตัวกบเออ นี่คือตัวกบ นี่คือตัวกบ แห้งเพิ่นอาจสิน้อยเนาะจ้ะเนาะช่วงนี้เพิ่นบ่ค่อยกินอาหาร เพิ่นก็เลยให้จับง่ายๆนี่จ้ะ อันนี้ก็คือ คือใบตองเนาะค่ะเนาะแม่น้องจูนเอามา แล้วก็มาทับทับไว้ตรงแต่ก่อนมันสิเป็นแผ่นไม้เนาะค่ะแผ่นไม้ แล้วแม่น้องจูนเอาใบตองมาทับอีกทีนึงแบบทีนี้ นี่ค่ะ อันนี้ก็คืออาหารที่ใส่ไว้เผื่อเพิ่นออกมากินเนาะค่ะกระบแตะยังเป็นกองอยู่คือเก่าเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็บ่มีการแตะการกินเกิดขึ้นเลยจ้ะใส่สำรองไว้เผื่อเพิ่น เผื่อมีบางตัวที่เพิ่นอยากกินนี่เนาะค่ะเนาะ นี่ก็คือนี่ค่ะกบก็จะแอบอยู่ ในนี้ นี่เนาะค่ะเนาะแม่น้องจูนก็เอาใบตองมาใส่ไว้ เอาใบตองมาใส่ปิดไว้เนาะจ้ะเนาะตาม ใส่ให้หนาๆไว้เพราะว่า เพราะว่ากบเพิ่นสิได้เข้าไปแอบนะคะ แล้วก็มันจะได้ความชุ่มชื้นมันก็คงอยู่เนาะค่ะเนาะ นี่ นี้ที่เป็นแผ่นไม้บางบางบางบ่อนแม่น้องจูนก็ขุดเนาะจ้ะบางบ่อนก็บ่ได้ขุด บางที่แม่น้องจูนก็ขุดดินลงไป แล้วก็เอา กระเบื้องหรือแผ่นไม้ทับแล้วก็ กระเบื้องหรือแผ่นไม้ทับแล้วก็เอาใบตองมาทับอีกทีนึงเนาะจ้ะเนาะให้มีความชื้นถ้าแห้งหลายกบเพิ่นก็จะมาลงน้ำแล้วก็เข้าไปแอบใหม่เนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ แม่น้องจูนเปิดให้เบิ่ง นี่เนาะจ้ะเนาะ กบมันก็จะรับจะอยู่ในนี้นะจ๊ะ นี่ตัวรับก็มี นี่นะคะเนาะ นี่เนาะค่ะเนาะ กบมันก็จะแอบอยู่ข้างในข้างในเป็นโพรง อึบ อ้าย นี่จ้ะ เปิดบ่ได้ เบิ่งประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ นี่นะคะเนาะ ก็ยังหลายอยู่ค่ะกบ น่าจะเหลือเป็นร้อยกว่าตัวอยู่ค่ะ อันนี้เนาะค่ะเนาะก็คือลักษณะกบที่แม่น้องจูนเอ็ดให้เพิ่นเข้าไงจำศีลนะคะจุดนี้ก็จะเป็นอาหารกันยังใส่ไว้อยู่ค่ะอันนี้กันใบดอก มะขามลงจะใบพวกใบมะขามลงเนาะ อันนี้ก็เป็น น้ำใส่ไว้เนาะค่ะเนาะแล้วก็ใบตอง ใบตองใส่ไว้ ให้เพื่อนเข้าไปแอบลบซ่อนเนาะค่ะเนาะ นี่จ้านี่จ้า ก็จะเป็นประมาณนี้ละค่ะ อันนี้ก็คือน้ำใส่ไว้ ยาม ยามที่เพิ่น อันนี้เพิ่นก็จะออกมาหาน้ำเองค่ะ มาแช่มาอยู่ในน้ำแล้วก็เข้าไปแอบ บางตัวก็บ่ออกมาเลยเนาะค่ะเนาะ ก็สิอยู่ในนั้น แล้วช่วงนี้ก็บ่กินอาหารแล้วค่ะ ช่วงนี้เพิ่นจะบ่กินอาหารแล้ว ถึงจะให้ก็บ่กินค่ะ ถึงจะให้ลงในน้ำก็เปื่อยละลายซื่อๆค่ะ เพิ่นบ่กินเนาะค่ะเนาะ นี่ก็คือการที่แม่น้องจูนเอากบเข้าไง ต่อจากนี้แม่น้องจูนว่าสิอยากเบิ่งเพิ่นไข่อะค่ะ อยากได้กบแม่ไข่แม่ก็น้องจูนก็เลย เอาไว้เหลือไว้ให้เป็นกบแม่ไข่เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ที่ผ่านมาก็ขายค่ะ มีคนมาซื้อ ซื้อไป ซื้อไปกิน แล้วก็ซื้อไปเอ็ดแม่พันธุ์เนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ซื้อไปปล่อย แม่น้องจูนก็ขายมา เอ่อ แม่น้องจูนเลี้ยงสี่ร้อยตัวตอนนี้ สี่ร้อยกว่าตัวมันก็สิเหลือสามร้อยกว่าตัวขายไปขายไปเนาะจ้ะ ตอนนี้ก็นะ ปัจจุบันก็สิเหลือเกือบร้อยหรือเหลือร้อยกว่าตัวนี่จ้ะ เหลือร้อยอาจสิเกือบร้อยก็ได้ค่ะ เพราะว่าก็ขายก็แจกพี่น้องไปนำกับหลายเติบค่ะ นี่เนาะค่ะ ก็คือกบที่เหลือแล้วแม่น้องจูนเอ็ดให้เข้าไงค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้สิมีประโยชน์เนาะค่ะเนาะ แม่น้องจูนก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะ ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปแม่น้องจูน อ่า แม่น้องจูนปีหน้านะเนาะค่ะเนาะ แม่น้องจูนมาสิเลี้ยงจุบเจือเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ฝากติดตามเบิ่งค่ะ ปีหน้าอาจสิเลี้ยงแล้วก็ลงรายละเอียดหลายกว่านี้เนาะค่ะเนาะ แม่น้องจูนขอจบคลิปเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ